สวัสดีครับ ร้านเก่งๆทาโกยากินะครับ วันนี้เราจะมาแลกแกล้ง ร้านหมูปิ้งน้ำตกกันนะครับ ร้านอยู่ข้างๆเรานะครับ เดี๋ยวจะแกล้ง เอาเกลือไปใส่หมูครับ แล้วจะบอกว่ามันเค็มนะครับหรือ ทำปฏิกิริยายังไงนะครับ เราก็ได้เตรียมกับ ร้านไก่ทอดอยู่ตามเครือนะครับ รอรับชมครับ บาทปุ้ย
สามสิบพี่ฟ้า เร่งแล้วเร่งแล้ว
ยังก็
เขาสั่งไว้ไงพี่ฟ้าไปเนี่ยเหลือหน่อย
โอ้ย
ขอกินอันหนึ่งดิพี่เก่ง
อืม เฮ้ยปุ้ย ทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ
ใส่ไปชิม
ใช่ไหม
พี่ทำไมวันนี้เป็นอย่างนี้
เอ้า
เนี่ย
อร่อยเหาะเด้
ว้าว
พี่กบ เก่งว่าหมูหนูเค็มพี่กบบอกนี่เค็มไหม
ทำให้ลองกินดูอ่ะ
มา มา กบมาชิมแล้ว
เอามึงเองไม่กล้ากินเลย
ชิมเลยแบ่งกันชิมได้รู้กบซื้อไปแล้ว
เออ
มา
เป็นมันไก่นะคะ
มาเลยมาแบ่งกับหนูหน่อยเร็ว มาพี่กบ อยากรู้
อ่ะ
พี่กบถึงนั่งโห
น่ะบอกแล้วว่าเค็มไม่เชื่อ
น่ากูบอกมึงแล้ว
แกกู
อะไร แกล้งไงวะอะไรก็ถาม
เอาก็ไม่เค็ม
อืม
เป็นไงล่ะ
มันแกล้งพี่ป๊อป
แกล้งอะไรน้ำจิ้มพี่เค็มหรือเปล่า
เออ ไอ้ห่า
พี่ไม่เค็ม
ไม่ได้ไม่ได้กบขับไปไหนกบอ่ะ
กบ เอาน้ำเปล่าปะ
อ่ะลองดูอ่ะ อะไรเอา
มันแกล้งหนู
แกล้งเกล้งอะไรผู้แกล้งเพื่อ
แกล้งหนู
อ่ะ เออไม่เค็มปะ เฮ้ยมันผมมันเค็มวะ เค็มเค็มปะ
อันนี้วันนี้ ขนมเก่ง
สาม
ของเก่ง
สามเป็นชิ้นนะ
ทำไมอ่ะ
สามแบบห้า
เก่งมาแกล้ง
ตัวเดียว
แกล้งอะไร
อันนี้ของหนูเค็มไหมอ่ะ
อ่ะเอากินนี้อ่ะอ่ะอ่ะ
เอา
มา
เอาเราเปรียบเทียบกันที่เป็นยังไง
เอออ่ะ เอา
พี่กบ
เรียกกูรีบมากูไม่ต้องถึงบ้านแล้ววันนี้
ไอ้ป๊อปก็กิน
มาไม่ต้องถึง
หนูก็กินเนี่ย
เออ
หรือว่าเป็นที่น้ำซอสแน่นอนเลย
กูจะบอกว่ามันกินแปลกๆมึงก็มาว่ากูอีกหากูแกล้งอีก
แกงเอาพี่กบลองชิมอันนั้น
น้ำจิ้มไหมคะ
เนี่ยกลับมาก็
อันนี้หอยเก่งเหรอ
อ้าวฟังหนูป้าก็มาให้มาเนี่ย
เออ อันนี้เพิ่งจิ้มอ่ะ
อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ราดน้ำจิ้มเออ
ใช่อ่ะไม่ทำจิ้มใช่
เออ เออแต่อันนี้เค็ม
เค็ม
น่ะบอกแล้ว พูดมึง
ไม่ไม่ขายค่ะขอก็ให้
แต่ถ้าราดน้ำจิ้มได้อยู่
ใช่อ่ะ
เออ
ใส่นี่เลยนะ
กินได้อยู่เนี่ย
ไม่ต้องเค็ม
ตอนนี้เค็มบอกแล้วผมเค็มบอกแล้วไหม
เออถ้าไม่ได้ราดอ่ะ
เก่งมาแกล้งหนูพี่กบ
น่ะมึงหาว่ากูแกล้งแก
อ่ะแล้วที่เหลือละ
ฮะ
กินไปดิเขาตัดกันไกลแบ่งกินได้
ก็กินไปดิก็หาว่าเค็มมันก็บอกเค็มมันไม่เชื่อหาว่าผมแกล้ง
มันต้องใส่พี่กบแกลองกินกับปากเลยเค็มติดปากเลยอันนั้นไม่เค็ม
เออ อะไร
ติดปากเลย พี่กบ
เออ อะไร
วันนี้กูไม่ได้ถึงบ้านเราวันนี้
เค็มไหม
เออ
เค็มไหม
เออแบบว่าที่ที่ที่ไม่ได้ราดอ่ะ
น่าบอกแล้ว
บ๊อบ
เอออ่ะอ่ะอ่ะมึงนั่งได้อ่ะมึงได้อ่ะ
เค็มติดปากเลยอ่ะเลี้ยวปากดูเค็มเป็นเกลือ
อ่ะอ่ะเจ๊อ่ะอ่ะอ่ะ
ถ้าถ้าไม่ได้ราดอ่ะไอตัวหมูอ่ะเค็ม
เอออ่ะกินเลยอ่ะกินเต็มคำดิ
กินหมดเลย
อ้าว กินเลยอ้าว
ตกใจถามหา
เนี่ยกินจะหมดแล้วกิน
บ้าละ
กินคำเออเออ
เอาไปเลยเอาให้หมดเลยสองไม้น่ะ
ตกใจถามหา
เป็นไง ฮะ
ทำไมอันนี้ไม่เค็มจังวะ
น่ะบอกแล้วปุ้ยไม่เลือกกูบอกแล้ว
เกลือ
อ่ะเอาไปกอบว่าอะไร
อันนี้ไม่เค็มอ่ะ
อ่ะ
อันนี้เค็ม
ของเก่งไง
มันนั่นแหละก็บอกว่ามันเค็ม มันไม่เชื่อผม
เนี่ยอันนี้
มันหาว่าผมแกล้งอีก
ว่า
อ่ะอันนี้จิ้มใหม่เค็มไหม
อันนี้ไม่เค็มแต่อันนี้เค็ม
เออ
อะไรเกม
เออ
แปลกเค็ม
เออที่ว่าอันแรกอ่ะ
อันนี้ของผมไม่ใช่ของไอ้ปุ้ยใช่ไหม
นี่อันนี้ของเรา
ไม่ได้อันนี้ของปุ้ย
อ๋อ
นี่ของแก
แล้วทำไมมันเค็มมาสั่งไหมล่ะไว้ปุ้ยเอ้ย
เออ
เหมือนโรยโรยเกลือ
ไอ้บ๊อบ
แล้วไม่เค็มอยู่สามไม้
แสดงว่ามึงโดนกูแกล้งกูใช่ไหมเนี่ย ไอ้ไอ้ไอ้ปุ้ยมึง
แม่กิน
แกล้งแน่นอนเลย
เฮ้ยกูจ่ายตังค์นะฮะ
กินติดปากเค็มปีเลย
อ่ะดูมาดู เอาดูมา
ใครแกล้งใครกันแน่
อะไรคะ
ไอ้ห่าตายแล้วกูตังค์กูจ่ายแกล้งกูอีก
ใครแกล้งใครกันแน่พี่กบบอกดิ
แต่ก็จ่ายเงิน
เฮ้ยแล้วอันนี้เค็มใครจะกินอะไรเนี้ย
เออเดี๋ยวเปล่ากินนี่โอ้โห
ห้าสาม
ใครแกล้งใคร
เอาสามห้าสามตัวสับเป็นชิ้นสับละเอียดกดนะ
เอาจะอร่อยอะเค็มได้ยังไง เนี่ยเอาใหม่เนี่ย
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่อง เก่งเก่ง ทาโกยากิด้วยครับผม